แถมแถมแถมสวัสดีครับพี่บิ๊ก
ครับผม
ทำอะไรอยู่พี่
เช็ดรถ
อ้าวทำไมต้องเช็ดอ่ะพี่
จะขายแล้วไง
จะขาย
เอาไปเลยคันนี้2
โอ้โห
ล้านบาท
ลูกรักเลยนะคันนี้
รถใช้ส่วนตัวผมชื่อผมเลยซื้อมือหนึ่งมาเลยขายเลย Hp4 ลิมิเต็ด
มือหนึ่ง ป้ายแดงโอ้โห
ขายเลย2 ล้านคันนี้ขายเอามาเลยก็คือหมายความว่า
เท่าไหร่ 2 ล้าน
แต่งทั้งคันแล้วก็ของเดิมครบทุกชิ้น
มา
เอาง่ายๆแต่งเป็นล้านอะ
แต่ง
ล้านกว่าต้องมีเกือบ2 ล้านมั้งของแต่ง
น่าจะเกือบ2นะ
ก็เอาไปเลยเอาไปทั้งหมด
แค่สวิงอาร์มหลังก็400,000 กว่าแล้ว
ใช่โช้คก็300,000 กว่าปั๊มก็300,000 กว่าแล้วจะล้านแล้ว
ไม่ต้องอธิบายเยอะเอาว่าคันนี้ลูกรักเสี่ยบีทแค่นั้น
เอาดูรายละเอียดเอาแล้วกันเนี่ยครับผม
นี่เริ่มตั้งแต่ชุดหน้านะ แบมโบ้3 ขีด
ครับผมแล้วไปต่อนี่สวิงอาร์เปลี่ยนหมดท่อฟูเปลี่ยนหมด
เนี่ยดูงานแบบว่า
รถวิ่งหลักพันโลนะ
รถวิ่งหลักพันอันนี้
น่าจะ Hp4 เทพสุดในตลาดแล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือวิ่งน้อย
วิ่งน้อยจริง
เลยเพราะผมไม่ได้ขี่
ไม่ได้ไปไหนเลย
2 ล้านใครอยากได้มาเอาไป
เอ
ผมเขาเรียกอะไรใครอยากจะรับช่วงต่อไปเลย
าแบบ เอาแบบง่ายๆเลย
ดูเอารายละเอียดเอาแล้วกัน
2 ล้านจบไม่ต้องแต่ง
น็อตไทเทเนียมทั้งคันนะดูแผงคอดูจอ
เป็นจอแบบว่าอะไรนะสตาร์ไลน์ใช่ไหม
ไปเลยนะครับนี่เลยนะครับนี่ของแต่งประมาณนี้เลยแผงคอผมเปลี่ยนใหม่หมด
ดาวินซี่เอาว่า
เอาง่ายๆคือของแต่งแล้วก็ของเดิมครบทุกชิ้น
ของเดิมครบทุกชิ้น
ใครอยากจะมารับช่วงต่อมารับไปเลย
ก็คือเอาว่าง่ายๆของเดิมเนี่ยประกอบรถได้เกือบคันอะ
ก็คือเปลี่ยนใหม่หมด
ขาดแค่เครื่องกับโครงอะพี่ประกอบได้
ของทุกชิ้นก็คือผมเบิกใหม่หมด
โอ้โห ลูกรักเสี่ยบีทครับฝากไปด้วย
ฝากเลยฝากขายด้วยนะ
2 ล้านใช่ไหมราคานี้ไม่ต้องพูดเยอะจบ
โอเค
ได้มาจบไป